ค่ะดิฉันนางสาว Wipawee Boonmee นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสายบุรี วันนี้นะคะเราจะมาทำ สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้นะคะ เพื่อทำเป็นกระถางต้นไม้ในการปลูกผักพืชในการปลูกพืชผักสวนครัวในการเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในแบบง่ายๆ แล้วก็สวยงามกันนะคะสำหรับอุปกรณ์ในวันนี้เราก็จะมีแก้วกาแฟที่ใช้แล้วนะคะ พร้อมฝา เชือกป่านนะคะ กาวร้อน แล้วก็ปืนกาวสำหรับใช้ในการติดนะคะ แล้วก็จะมีหัวแร้งสำหรับใช้ในการเจาะรูเพื่อทำเป็นช่องระบายน้ำในการให้น้ำไหลผ่านในการปลูกผักนะคะ แล้วก็กรรไกรเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ